นี่เราเห็นกันเทียบกันจัดๆเลยนะครับก็คือโฟล์คลิฟต์โตโยต้าก็คือไหนๆจะใช้แก๊สอยู่แล้ว เปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าซะมีอะไรที่เราทำได้เองบ้างครับชิ้นส่วน
ชุด ควบคุมทั้งหมดเขียนระบบเองทั้งหมด 100%
แปลงรถโฟล์คลิฟต์จากน้ำมันและแก๊สให้เป็นไฟฟ้า คุ้มไหมใช้งบเท่าไหร่ และใช้จริงได้เปล่า เดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูกัน โยสวัสดีครับผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับ วันนี้เขาอยู่รายการ Retro Go EV นะครับ ก็คือเอารถเก่ามาแปลงเป็นไฟฟ้า ซึ่งใน EP นี้นะต้องบอกว่าเป็นการที่เอารถที่เป็นใช้เชิงพาณิชย์ อย่างโฟล์คลิฟต์นะที่ใช้เกิน 10 ปีนะครับ ที่จะต้องยกเครื่องใหม่เอามาแปลงเป็นไฟฟ้านะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัท SPN นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขามีพิมพ์เขียวนะแปลงรถโฟล์คลิฟต์เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญซอฟต์แวร์ใช้ของคนไทยด้วย หน้าตาเป็นยังไงใช้งบเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปเลย พี่นุสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
พี่นุนี่นะครับ เจ้าของบริษัท SPN พี่นุแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมวิษณุวิทยาโยธินกรรมการผู้จัดการบริษัท SPN Corporation ผู้ผลิตรถยนต์ดัดแปลงของประเทศไทย
อ๋อรถยนต์ดัดแปลง
ครับผม
โอ้ นี่นะครับ ด้านหลังนี่คือเป็นโรงงานของพี่หมดเลย
เป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วน รถยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอ้ยด้านหลังมีเครื่องฉีดด้วย
ครับเราจะผลิตโมนเอง
ทำโมนเอง
ทำโมนเองแล้วก็
ก็คือ
ฉีด
อ๋อแล้วก็ฉีดก็คือทำเอง
ครับผม
พี่ทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับพี่
20 ปี
20 ปีอ๋อโอ้โห
ครับ
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้อยู่ๆมาเริ่ม EV ครับพี่
ประมาณปี
ครับ
2557
2557
เราในกลุ่มคนไทยที่ผลิตชิ้นส่วนก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะต่อไป รถสันดาป
ครับ
ไอเนี่ยจะหมดไปนะก็เลยมาคิดว่ารถ EV
ครับ
ที่ เรามีประสบการณ์
อืม ครับ
นะที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของคนทั้งประเทศได้
อันนี้คือ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฉีดชิ้นส่วน
ฉีดชิ้นส่วน
เครื่องใช้ไฟฟ้าและรถยนต์เราสามารถปรับเปลี่ยนไปได้
โอ้ก็คือเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยผู้ผลิตชิ้นส่วนคนไทย
ครับ
ส่วนมากก็ญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและรถยนต์พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นรับจ้างผลิต
ใช่ ครับ
ทำโมนเองด้วย
ครับเดี๋ยวเราไปดู
ก็คือทำแม่พิมพ์เองแล้วก็ฉีดรับผลิต
ครับ ครับ ครับผม
จบในที่เดียว
ใช่ฮะ
โอ้โห อ๋อนี่ก็คือแม่พิมพ์ที่ทำเอง
อันนี้ แม่พิมพ์ทั้งหมดที่เราออกแบบและผลิตเองเราจะใช้เครื่อง CNC เครื่องจักร CNC และมีซอฟต์แวร์ที่ถูกต้อง
โอ้นี่ใหญ่สุดกี่ตันนะพี่ที่ทำแม่พิมพ์ได้
ประมาณ5 ตัน
5 ตัน
ครับ
ก็คือจะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆแล้วก็พวกใช้ทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รถยนต์
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
โอ้ แล้วทำไมไอ้นี่คือเดี๋ยวก่อนพี่ทำโมน ออกแบบชิ้นส่วน
ครับ
ฉีดด้วย
ครับ
คือแทบจะทำได้หมดเลยแสดงว่าพี่ก็เรียนรู้โน้ตฮาวจากญี่ปุ่นมา
ครับผม ใช่ฮะเรามีประสบการณ์จากที่ไปอยู่ในบริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์มา10
อ่า
ปีแล้วก็อยู่ในบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก
อ่า
20 ปี
โอ้โห
นะฮะก็มีประสบการณ์ด้าน engineering
อ่า
ทำแม่พิมพ์ควบคุมฝ่ายวิศวกรรม
อ่า ครับซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมเวลาญี่ปุ่นมาจ้างเราผลิตเราเป็นฐานผลิตทั้งชิ้นส่วนรถยนต์อิเล็กทรอนิกส์ทำไมเราไม่เอาองค์ความรู้มาต่อยอดมาสร้างรถของตัวเองนั่นเลยเป็นตัวจุดประกายที่พี่บอกว่าเฮ้ยเลยมาทำรถ EV หรือเปล่าพี่
ครับ
อ่า
ปัญหาตัวหนึ่งที่เมืองไทยไม่สามารถที่จะสร้างรถ
อ่า
แล้ว ผลิตรถเองได้เพราะศูนย์ทดสอบต่างๆเนี่ยเรามียังไม่ครบ
ครับ อืม อ่า
แต่สิ่งที่จะทำได้ง่ายและเร็วที่สุดในช่วงเปลี่ยนถ่ายคือ
ครับ
EV conversion
ไอ้ที่พี่บอก
ก็คือรถดัดแปลง
รถดัดแปลงเพราะพี่มองว่าไอ้ศูนย์ทดสอบเนี่ยคือเราไม่ได้มีถ้าทำรถใหม่ขึ้นมามันต้องไปทดสอบชนทดสอบความปลอดภัย
ใช่ ครับ ถูกต้อง
ที่เป็นยอมรับมาตรฐานระดับโลกได้แต่พี่มองว่าถ้า EV conversion เนี่ยคือมันเกิดได้เร็วกว่า
เรา ได้เลย
เพราะว่ามันใช้โครงเดิมที่มันเทสมาแล้ว
และผมอยู่ในโรงงานเนี่ยผมจะเห็นรถโฟล์คลิฟต์
อ่ะ
ส่วนมากจะใช้
นี่อย่างนี้ โฟล์คลิฟต์อย่างนี้ก็คือ
ใช้แก๊สใช้น้ำมันอะไรต่างๆมันจะเปลืองค่าใช้จ่ายพอสมควร วันหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ประมาณสัก1ถัง
หนึ่งถัง
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
ก็ประมาณสัก300 ถึง 500 บาท
อ๋อแสดงว่าอันนี้คือรถที่ใช้เป็นไซส์ก็คือโฟล์คลิฟต์โตโยต้า
ครับ 2.5 ตัน
2.5 ตันที่เราใช้ยกกันอยู่เนี่ยพี่ก็คือเลยว่าเฮ้ยเริ่มต้นจากนี้
ครับผม
ก็คือไหนๆจะใช้แก๊สอยู่แล้วเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าซะ
เราก็มาทำ case study
อ่า
มาคำนวณคร่าวๆก่อน
อ่า
ว่าเราใช้ ค่าใช้จ่ายต่อวันเท่านี้แต่ถ้ามาเปลี่ยนเป็น conversion
อ่า
จะใช้เท่านี้
อ่า
มันก็มีข้อพิสูจน์ด้วยตาราง
โม อ่ะ
การเก็บข้อมูลพื้นฐาน
ครับโอ้โห
นะครับ
อันนี้อยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะพระเอกของเราเดี๋ยวเราไปดูตัวรถจริงๆกันเลยดี
ครับผม
โอ้นี่เหรอครับพี่คันที่ดัดแปลงเป็นไฟฟ้าโอ้โห
ครับ
นี่เราเห็นกันเทียบกันจัดๆเลยนะครับนี่คือคันเดิมที่ใช้อยู่ปกติเป็นแก๊ส
ใช่
แล้วเอามาทำเป็นไฟฟ้าอันนี้เราทำชิ้นส่วนอะไรเองบ้างครับพี่ผมขอไปดูหน่อยได้ไหม มีอะไรที่เราทำได้เองบ้างครับชิ้นส่วน
ชุด ควบคุมทั้งหมดที่เป็นระบบไฟฟ้า
อ่ะ
DCU Drive Control Unit และ ECU ชุดควบคุมระบบ
อ่ะ ครับ
แล้วก็ BMS Battery Management System นะแล้วก็ชุดหน้าจอทั้งหมด
อ่ะ หน้าจอนี่มีหน้าจอเป็นดิจิตอลด้วย
ดิจิตอลนี้เราใช้ของญี่ปุ่นมิตซูนะครับเป็น
อ่า ครับ
เอามาใช้
ได้พี่บอกว่าซอฟต์แวร์ก็ทำเอง
ซอฟต์แวร์ทั้งหมดที่ในการควบคุมเนี่ยเราผลิตเองออกแบบเองเขียนระบบเองทั้งหมด 100%
พอเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวให้เขาเปิดให้ดูนะฮะคืออยากเห็นนะครับว่าไอชุดที่เราบอกว่าดัดแปลงนะครับแปลงจากน้ำมันเป็นไฟฟ้าเนี่ยข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับโอ้โห นี่นะครับคือชุดที่พี่ดัดแปลง
ครับ
นะครับก็คืออันนี้คือแบตเตอรี่ เท่าไหร่นะครับพี่ อันนี้
ร้อย
100เลยเหรอพี่100กว่ากิโลวัตต์
ครับผม
แล้วนี่ก็คือ
ชุดหน้าแปลนที่ต่อจากเกียร์
หน้าแปลน
ชุดเกียร์เนี่ยเราจะใช้มอเตอร์
คือของเดิมมันจะเป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์อันนี้มอเตอร์
ครับ เป็นมอเตอร์
16 แรงถ้า 2.5 ตันอันนี้
อ๋อก็คือแทนกำลังเครื่องยนต์เดิมเครื่องยนต์เดิมมันเป็นเครื่องเท่าไหร่อะครับพี่
ถูกต้อง
โตโยต้า 3Y ครับ
เครื่อง
โตโยต้า 3Y
3 วา
ครับผม
250 cc
ครับ
โอเคก็คือเปลี่ยนจากตรงนั้นมาเป็น
ชุด
มอเตอร์
ครับ
แล้วก็ทำหน้าแปลน
ครับ
ชนปุ๊บเข้าชุดเกียร์
อ่าฮะ
ไอชุด controller มันอยู่ตรงไหนนะพี่ ด้านหลัง อันนี้คือชุด power control เห็นพี่บอกว่าทำเองหมดเลยโอ้อันนี้คือทำตัวบอร์ด
ครับ
circuit เอง
ครับ
โอ้แล้วอุปกรณ์นะพี่
ชุดควบคุมทั้งหมดเนี่ยเราออกแบบเราแกะแผ่นปริ้นเอง
โอ้โหแค่แผ่นปิดเอง
ทำเองและเขียนซอฟต์แวร์เองอุปกรณ์ทั้งหมดเราสั่งจากยุโรปกับญี่ปุ่นเท่านั้นและมีใบ certificate รับรอง
โอ้ก็คือ
จากบริษัทผู้ผลิต
โอ้โห
ชิ้นส่วนอุปกรณ์ทั้งหลาย
นี่คือเราทำเองนะฮะไม่ใช่แค่เอามาประกอบคือผมกังวลนะพอมันเป็น
ใช่
EV conversion นะครับก็คือแปลงน้ำมันฟ้าก็คือเอาชุดมอเตอร์แบตเตอรี่ controller มาประกอบแล้วเราเป็นแค่คนไขน็อตสุดท้ายเราก็ไม่ต่างอะไรกับเราซื้อรถไฟฟ้ามาใช้
เรามีทีมงานวิศวกร ทำซอฟต์แวร์โดยตรงที่บริษัท
โอ้
นะ
ซึ่งอันนี้ผมว่าดีมากเลยนะพี่เพราะอย่าลืมว่าเราซื้ออุปกรณ์นะอย่างแบตเตอรี่ยังไงก็เลี่ยงซื้อไม่ได้มอเตอร์แต่อย่างน้อยชุดหัวใจสำคัญและที่สำคัญซอฟต์แวร์เนี่ย
ครับ ครับ
Data ควรจะต้องเป็นของคนไทย นี่รูชาร์จอยู่ตรงนี้อะพี่อ๋อเป็นหัว GPT อันนี้ชาร์จนานไหมครับพี่
ชาร์จอยู่ประมาณ 45-50 นาทีครับ
45-50 นาทีอันนี้
ต่อที่ปริมาณแบตเตอรี่เหลือประมาณ 20% ครับ
ก็คือปล่อยก็คือใช้สัก 80% เหลือสัก 20 แล้วก็ไปชาร์จ
ใช่ครับ
อ๋อไปชาร์จให้ดูได้ไหมพี่
ได้ครับเชิญ
งั้นเดี๋ยวให้เขาขับไปชาร์จให้ดูนะฮะ อ๋ออันนี้คือที่ชาร์จเหรอครับพี่
สถานี charger
โอเค เดี๋ยวจะให้พี่เขาชาร์จให้ดูหน่อยครับปกติชาร์จเต็มร้อยไหมพี่
ชาร์จมันจะอยู่ที่ 90 95% ครับ
90-95% โอเคงั้นเดี๋ยวลองชาร์จนะฮะนี่เครื่องชาร์จนะครับเราจะได้ดูว่าเจ้าตัวนี้รับกำลังได้เท่าไหร่นี่นะครับเป็นหัว GPT DC ชาร์จ ก็มันใช้ในโรงงานนะฮะไม่จำเป็น <laughs> ไม่ได้ไปชาร์จข้างนอกนะฮะ มาโอเค เครื่องชาร์จนะครับ อ๋อก็กดหน้าจอได้เลย ก็สะดวกดีนะพี่ต่อมาแล้วก็มาชาร์จที่นี่ก็คือใช้ทั้งวันแล้วก็มาชาร์จหนึ่งครั้ง นี่นะครับข้อมูลการชาร์จนะตอนนี้แบตเตอรี่ 90% นะครับก็ชาร์จอันนี้ตอนนี้ปล่อยไฟแค่ 13.9 กิโลวัตต์นะฮะ สูงสุดอันนี้ได้ถึง 200 โวลต์นะครับเขาบอกว่า 45-50 นาทีนี่แสดงว่าตู้นี้นี่อย่างน้อยๆผมว่าต้องเกือบ100 กิโลวัตต์นะฮะตู้นี้ฮะจ่ายไฟได้
ห้องมีป่ะหรอ ห้องถ่ายหน่อยดิ
นะครับใช้งานทั้งวันแล้วก็มาชาร์จพลังงานนะฮะถ้าเป็นรถน้ำมันก็ต้องเอาน้ำมันมาเติม
ต้อง
นะต้องเอาแก๊สไปเติม
เอาเปลี่ยนครับ
เอาแก๊สมาเปลี่ยนใช่ไหมก็คือยกถังแก๊สไป
ครับแล้วก็เปลี่ยน
นะพี่เนาะพอเป็นแก๊สนี่ลำบากนะต้องเอาออกไปยกทั้งถังอันนี้
นี่สะดวก
สะดวกโอ้ว่าแก๊สนี่พี่กี่ทีกี่นานขนาดไหนต้องเปลี่ยนถังหนึ่งอะพี่
8 ชั่วโมงก็ถังนึงครับ
8 ชั่วโมงถังหนึ่งก็ถังหนึ่งก็ต้องเอามาเปลี่ยนทุก8
เดี๋ยวนี้ประมาณ
ชั่วโมง
400 บาทนะครับ
โอ้โห400 บาทพระเจ้านะฮะอันนี้สะดวกกว่าเยอะแบบเห็นได้ชัดเลยแนะนำเลยนะฮะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้านี่คุ้มกว่าเยอะนะครับ
เราพักเที่ยงก็มาชาร์จได้ครับไม่ได้ว่าแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ชาร์จได้
โอ้วันนี้ก็คือแวะแป๊บเดียวนะชั่วโมงหนึ่งพักเที่ยงก็มาแวะทีนึงพักกะก็มาแวะทีนึงนะพี่ชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่ากำลังดีนะครับโอเค เดี๋ยวรอให้ชาร์จสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วจะเอารถออกไป เอาอย่างนี้ไหมพี่เพื่อจะให้เห็นภาพนะผมอยากให้ ทีมงานพี่ลองขับยกให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้
ผมจะได้ดูว่าทดสอบกำลังหน่อยนะครับขอลองดูหน่อยนะฮะ
ครับ ไปนั่นเอากล่องนั่นก็ได้
เย่ กันพี่นุ๊กเชิญครับ
นี่
เนี่ยยกถุงพลาสติกนี่ก็ได้ครับนี่
หนักนะ พลาสติกอะมันหนัก
โอ้โห โอ้นี่นะฮะยกขึ้นมาให้ดูนะครับแสดงว่าชุดเกียร์ใช้ของเดิม
ของเดิม
ก็คือมอเตอร์เนี่ยมันส่งกำลังให้ทั้งตัวระบบขับ
ครับ
แล้วก็ระบบไฮดรอลิกด้วย
ใช่ครับ
โอ้ โหนี่ก็คือแบบ ก็เหมือนเครื่องยนต์นะพี่ใช่ไหมก็คือแทนที่ด้วยมอเตอร์ induction โอ้นะครับจริงๆเนี่ยผมว่ารถอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้วิ่งเยอะ มันเน้นเอากำลังไปใช้ในการใช้งานพวกรถ utility นะผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเปลี่ยนเนี่ยควรจะเปลี่ยนมอเตอร์ไฟฟ้ามันประหยัดกว่าเยอะนะพี่
นายก ถูกต้อง
โอ้โหเมื่อกี้พี่ยังบอกนะว่ามันประหยัดนะของเดิมเนี่ยจากวันละ300 400 400 400เหลือ50 บาท โอ้โหนี่กะเดียว
กะเดียว
พระเจ้าโอ้โหไหนพี่นะฮะลองอันนี้ก็คือยกได้กำลังปกติไม่หนืดไม่อะไรใช่ไหมพี่
นี่ก็เกือบตันนะครับ
อ๋อนี่ตันหนึ่ง ตันหนึ่งนะครับนี่อย่างนี้นะฮะไหนลองยกอีกทีนะพี่ โอ้โหคือสบายสบาย นะครับ โอเคครับพี่ โอ้โห โอเค นะครับงั้นเดี๋ยวพี่เก็บก่อนก็ได้ฮะนี่ นี่นะครับ ก็คือว่าไอ้ชุดนี้นะฮะผมถามหน่อยพี่ไหนๆเราทดสอบให้ดูแล้วว่ากำลังมันได้ใช้งานได้นะครับสำหรับชุดดัดแปลงเนี่ยผมถามหน่อยเนี่ยต้นทุนนะฮะตัวนี้เป็นด้วยแบตเตอรี่มอเตอร์เนี่ยค่าดัดแปลงคันนี้เท่าไหร่ครับพี่
ครับ ประมาณ 350,000
350,000
ครับ
โอ้ 350,000แล้วอย่างนี้เนี่ยประมาณกี่ปีคืนทุนนะพี่
ก็ประมาณสัก3 ปีถึง4 ปี
3 ปีถึง4ปี
3 ปี ครับ
เมื่อกี้ผม
คำนวณ
เราคำนวณกันหน่อยนะฮะผมขออนุญาตคำนวณหน่อย
นะ 50 คูณ20
เมื่อกี้เราบอกว่าได้วันประหยัดไปวันละ250 350แล้วก็เดือนหนึ่งทำงานกี่วันนะพี่
26
26วัน นะครับ โอเค26วันแล้วก็เราหารนะพี่ 350,000 ใช่ไหม350,000เมื่อกี้ก็ได้
ครับ
9,100 นะครับ
ครับ
350,000 หาร 9,100 ปึ๊บประมาณ3ปีนิดๆ38นี่คือกะเดียว
ครับ
อันนี้คือเราวิ่งวันละ8ชั่วโมงอันนี้แสดงว่าชาร์จทีเดียวมันพอใช่ไหมพี่
พอป่ะ
พอโอ้ สำหรับตัวนี้นะฮะเห็นบอกว่าแบตเตอรี่113กิโลวัตต์อาวเป็นลิเธียม NMC โอ้โหนะฮะแล้วตอนนี้พี่จะทำโมเดลอื่นไหมหรือว่าทำเฉพาะโฟล์คลิฟท์ที่เป็นโตโยต้าอย่างเดียว
ไม่ก็จะมีโคมัตสึมี
2.5T
TMC ของได้ทุกยี่ห้อ
ครับเพราะแต่ว่าโตโยต้ามันใช้เยอะไงพี่เนาะ
ใช่
ถ้าทำแล้ว
มันก็จะมี
volume
มาตรฐานของชิ้นส่วนจะไปได้เร็ว
ก็ถือว่าโอ้ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วถ้าใครที่สนใจอยากทำอย่างนี้บ้างพี่มีเปิดรับตัวแทนหรือเปิดรับอะไร training ทำอย่างนี้บ้างไหมครับ
คือวัตถุประสงค์ของเราจะขายชุดคิด
จะทำชุด kit ออกมา
ทำชุดคิดครบสมบูรณ์แบบ
ครับ
และเสร็จจำหน่ายให้ตัวแทนทั่วประเทศ
ตัวแทนทั่วประเทศ
ถ้าตัวแทนสนใจเนี่ยมาเรียนกับเรา1 อาทิตย์
1 อาทิตย์นะครับ
เอาช่างไฟฟ้าท่านหนึ่งช่าง
เครื่องกล
ยกช่างยนต์ท่านหนึ่งมากินนอนกับเรา
ครับ
OJT จนประกอบติดตั้งทำโปรแกรมเป็นเลยแล้วก็
โอ้ เอากลับไปใช้งานเพราะอย่าลืมว่าเวลาไปใช้งานเผื่อมันเสียเขาจะได้
ท่านเอาไปใช้งาน
maintenance เองได้ซ่อมเองได้
ถูกต้องฮะ
กับคนที่อย่างนี้เพราะอย่าลืมว่าโฟล์คลิฟต์นะครับมันเป็นทรัพย์สินบริษัท
ใช่ฮะ
ใช้กัน10 ปีเครื่องพังแล้วไม่ต้องเอาเครื่องยนต์ใหม่เปลี่ยนเป็นไฟฟ้า
ถูกฮะมันจะประหยัด
อย่างนี้คุ้มกว่า ประมาณ3 ปีนิดๆคืนทุนนะครับสำหรับกะเดียว
3 ปี ถ้า2 กะก็ประมาณปีกว่า
ถ้า2กะก็ปีกว่าๆเท่านั้นเองก็หายลงไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับใครนะที่สนใจนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับที่บริษัท SPN นะหรือติดต่อมาทางช่องทางหน้าเพจของผมได้แล้วผมจะประสานงานมาหาพี่นุนะครับ
ครับ ได้ครับ ครับผม
เพื่อจะต่อยอดอาชีพนะฮะรถดัดแปลง โดยเฉพาะรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยอันนี้เป็นเชิงพาณิชย์
อืม
มันไม่ได้ทำแค่เหมือนรถคลาสสิกแค่ชอบ แต่นี่คือทำแล้วเห็นผลกำไรประหยัดเงิน
ครับ
และเห็นเลยว่าประมาณ 3 ปีคืนทุนแน่นอนนะ
ครับ
เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับวันนี้นะที่ผมมาดูนะ รถดัดแปลงไฟฟ้าที่เป็นรถเชิงพาณิชย์อย่างโฟล์คลิฟต์คันนี้นะ คิดว่าเหมาะที่จะดัดแปลงไหมคุ้มหรือเปล่าครับ สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่นุมากนะครับโอ้ที่พามาดูโรงงานนะ
ครับครับสวัสดีครับ
และทำให้เห็นว่าคนไทย
ทำได้
ทำได้นะครับสำคัญมากๆนะนี่คืออุตสาหกรรมงานที่คนไทยทำได้ที่จะไม่ถูกต่างชาติแย่งไป เราควรต้องให้ความสำคัญนะครับ ไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตเจ๋งๆนะ จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ